สำหรับวันนี้ค่ะ นอกจากประเด็นที่ยังคงมีความร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ก็คือเรื่องของกัญชาค่ะ สำหรับพรรคเพื่อไทยวันนี้เราได้รับเกียรติจาก นายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายชูศักดิ์สิรินิลค่ะ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และ นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ ประเด็นที่จะแถลงร่วมกันในวันนี้คือเรื่องของเพื่อไทยค่ะ ยืนยันสำหรับการเมืองไทยในปี 2562 จะต้องไม่เหมือนเดิม ประชาชนต้องมีทางออก และย้ำถึงท่าทีของพรรคเพื่อไทยในการไม่เอากัญชาเสรีค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญ
พี่ก่อน
นายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ การแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับเป็นการ แถลงข่าวเกี่ยวกับเพื่อไทยยืนยัน การเมืองไทยต้องไม่เหมือนปี 62 ประชาชนถึงมีทางออก และก็สุดท้ายเราย้ำไม่เอากัญชาเสรีนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ต้องเรียนว่าขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เลือกตั้งเต็มที เพราะฉะนั้นบนเวทีปราศัยก็ดีเวทีดีเบตก็ดี หรือการสื่อสารในที่สาธารณะต่างๆก็ดีเนี่ยจะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเยอะมาก นะครับเพราะนั้นแล้วในเรื่องนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยถือได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง นะครับจึงขออนุญาตได้นำเรียนพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนดังนี้นะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่พรรคเพื่อไทยเองมีความจำเป็นที่จะต้องแถลง เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกก็คือการปราศัยของ คุณเศรษฐาทวีสิน นะครับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนะครับ บนเวทีปราศัย ในหลายแห่งโดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนมนะครับ ผมเรียนว่าการปราศัยนั้นเป็นเรื่องปกติในการหาเสียง การวิเคราะห์ว่าจะต้องเลือก พรรคเพื่อไทยทั้งคนและทั้งพรรค เพื่อให้ชนะแบบแลนด์สไลด์นั้น นะครับเป็นเรื่องที่พรรคได้พูดไป เพราะถ้าไปเลือกพรรคอื่นแล้วอาจจะทำให้ลุงนี่อยู่ต่อ เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตใจ ในการหาเสียง โดยดูจากการเมืองในปัจจุบันนะครับ การเมืองในปัจจุบันนี้เนี่ย มีพฤติกรรมของหัวหน้าพรรคการเมืองบางคนในอดีต ผมยกตัวอย่างในปี 2562 มีหัวหน้าพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับ เคยพูด บนเวทีสาธารณะบอกว่า ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่สุดท้ายนะครับก็ไปโหวตให้ และนำพรรคของตัวเองนี่ไปเป็นนั่งร้านให้พลเอกประยุทธ์เป็นระยะเวลาถึง4 ปีเต็ม นะครับ ประเด็นที่สอง เรื่องกัญชานั้น ผมเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอากัญชาเสรี เอากัญชาทางการแพทย์เท่านั้น และพรรคเพื่อไทยไม่เคยมีส่วนร่วมในการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดแต่อย่างใด พรรคเพื่อไทยนี่รังเกียจเรื่องยาเสพติดเคยต่อต้านมาโดยตลอด และเรียนพี่น้องประชาชนว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลนี่เราจะหยุดกัญชาเพื่อการสันทนาการ หรือการพีกัญชาที่เสรี ในที่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขนี่ให้เปิดช่องเอาไว้ นะครับ ไปดูร่างพรบกัญชากัญชงที่ค้างอยู่เข้าใจว่าตกไม่ใช่เข้าใจมันตกไปแล้วนะครับ หลายเรื่องหลายอย่างนี่เป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้นะครับมีประเด็นหนึ่งผมยกตัวอย่างง่ายๆ ในร่างบอกว่าให้ ปลูกกัญชาได้ ครัวเรือนละ15 ต้น นะครับแล้วไม่ให้จำหน่าย ให้ไปใช้ก็ถ้าไม่จำหน่ายก็คงจะไปใช้ในบ้านคงจะไปใช้ปรุงอาหารใช้อะไรต่างหมายถึงอาจจะไปถึงการเสพด้วย เพราะนั้นแล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยระวังอย่างยิ่ง นะครับเราไม่อยาก ให้สังคมนั้นนะครับ มีปัญหาในอนาคตต่อไปนะครับ ประเด็นที่3นะครับ การแจ้งความดำเนินคดี ที่คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยได้กล่าวออกมาเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์นะครับ แต่ขอยืนยันว่าสิ่งที่คุณเศรษฐาทวีสินพูดเนี่ย ไม่มีเนื้อหาตอนใดที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด ไม่ใช่ความเท็จ ไม่เป็นการใส่ร้ายแต่เป็นการปราศัยแสดงความคิดเห็นด้วยสุจริตใจ ถ้าจะมีการไปแจ้งความทั่วประเทศจริงตามข่าวนะครับคนจะตั้งคำถาม ว่าเป็นการแก้เกี้ยวหรือเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ เป็นการใช้สิทธิ์โดยสุจริตหรือไม่ในการไปแจ้งความนะครับผลเสีย น่าจะเกิดกับตัวผู้แจ้งเองนะครับ แล้วก็ถ้าแจ้งความเท็จเนี่ย ผมคิดว่าจะต้องโดนฟ้องกลับแน่นะครับ ประเด็นที่4นะครับ การที่คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยได้พูดว่าสสในพรรคเพื่อไทย ส่ายหน้าจากการปราศัยของคุณเศรษฐานั้นไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อยนะครับ เป็นการดิสเครดิตคุณเศรษฐาเองโดยไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงเลย ในทางตรงกันข้าม พรรคเพื่อไทย รวมทั้งผู้สมัครสสทั้งในระบบเขต และระบบบัญชีรายชื่อยืนเคียงข้างกับคุณเศรษฐาทวีสินมาโดยตลอดเป็นกำแพง ให้คุณเศรษฐาและเชื่อมั่นในตัวคุณเศรษฐานะครับ พรรคยังต้องขอบคุณคุณเศรษฐานะครับในการทำหน้าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเป็นอย่างดี ผมเรียนว่าท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีวุฒิภาวะและมีความเป็นผู้นำสูง มั่นใจว่าจะพาพรรคเพื่อไทยไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้ง แลนด์สไลด์ครั้งนี้นะครับ ที่สำคัญต้องเรียนต่อว่าคุณเศรษฐานั้นเป็นคนที่มีบุคลิกภาพ นอบน้อมนะครับให้เกียรติคนและที่ผ่านมาก็ได้หลีกเลี่ยงการโจมตีในทางลบต่อพรรคการเมืองอื่น ในขณะเดียวกันคุณเศรษฐามีจุดยืนที่มีความชัดเจนเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ ซื่อสัตย์ต่อความคิดและคำพูดตน การเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั้นผมเรียนว่าเป็นประโยชน์ ต่อประเทศเป็นผลดีต่อการทำงานการเมืองในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสังคมและเรื่องการเมืองซึ่งจะพาพี่น้องประชาชนและเอาประเทศชาติของเรานี่พ้นจากหลุมดำนะครับ สุดท้าย นะครับอีกไม่กี่วันจะมีการเลือกตั้งแล้ว พรรคเพื่อไทยจะมุ่งมั่นเดินหน้าบอกประชาชนว่า เลือกเพื่อไทยแล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างไร และทำไมต้องเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งสองบัตร ให้แลนด์สไลด์เพื่อไปโหวตให้ชนะเสียงสว250 คน และเพื่อเป็นรัฐบาลผลักดันนโยบายที่หาเสียงไว้ เลือกพรรคเพื่อไทย ประเทศไทยเปลี่ยนทันทีครับ
ค่ะ สื่อมวลชน มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ
คือมีอีกกรณีหนึ่งค่ะอย่างวันก่อนเนี่ยคุณสุภชัยก็ได้ออกมาพูดถึงตัวคุณเศรษฐาพูดแรงถึงว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นแค่นักแสดงเป็นตัวแทน ของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยท้ายที่สุดแล้วคือคุณเศรษฐาอาจจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นเพียง มาช้อปปิ้งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันนี้พรรคเพื่อไทยเราจะชี้แจงหรือยืนยันยังไงคะเพราะว่าเขาก็พุ่งเป้ามาที่คุณเศรษฐา
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าคุณเศรษฐาเนี่ยได้เข้ามาทำงานในพรรคเพื่อไทยเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่เข้ามาตอนใกล้เลือกตั้งนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการ ทำนโยบายของพรรค เพราะฉะนั้นนี่แคนดิเดตกำหนดไว้3ท่านเนี่ย ทั้ง3ท่านนี่พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับในเรื่องนี้ผมขออนุญาตให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ได้ขยาย ข้อความนี้นะครับ เพื่อความเข้าใจของพี่น้องประชาชนขออนุญาตเรียนเชิญครับ
โทษทีครับสวัสดีครับ <coughs> ความจริง สิ่งที่สุภชัยท่านสุภชัยได้พูดมานั้นเนี่ย ท่านก็เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ทางการเมืองคนหนึ่งของพรรคการเมืองหนึ่งเป็นผู้แทนเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหนึ่ง การที่จะเข้าไปมองหรือเข้าไปดูหรือเข้าไปวิจารณ์ถึงขนาดนี้จำเป็นต้องมีข้อมูลพื้นฐาน ที่สะท้อนให้เห็นว่า สิ่งที่ตัวเองพูดนั้นมีความเป็นจริงไม่ใช่อยู่ๆตัวเองนั่ง คิดไปเองแล้วก็มาเที่ยววิจารณ์ที่ทำให้คนเสียหายได้ คุณเศรษฐาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของพรรคเพื่อไทยอันนี้เป็นเรื่องที่ยืนยันได้การต้อนรับของสมาชิกพรรคเพื่อไทยทั้งหมดแล้วก็ทำงานการเมืองมาร่วมกับเราตลอดเวลาช่วงตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาสู่กับเรา ดังนั้นสิ่งที่คุณเศรษฐาเป็นคุณเศรษฐาเป็นบุคคลสาธารณะมาตั้งนานแล้วเพราะนั้นการแสดงหรือการออกตัวของคุณเศรษฐาเนี่ย จากการที่ได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าสื่อมวลชนคงได้สัมผัสเห็นตัวตนของคุณเศรษฐาได้ และเราเรียนยืนยันไปแล้วนะครับว่า แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราทั้ง3คน มีความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทั้งนั้น และเราเห็นว่าในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนี้ปัญหาของสังคมไทยปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมีความต้องการ คนที่มีบุคลิกลักษณะและก็มีความสามารถในหลายๆด้านเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นปัญหาที่สลับซับซ้อนและก็มีความแตกต่างหลากหลายมีกลุ่มวิชาชีพต่างๆมากมายการแก้ไขจึงต้องซับซ้อนและก็แก้ให้มันครบถ้วนทุกด้าน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง3ท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีคุณสมบัติที่ต่างวัยต่างเจนและก็ต่างประสบการณ์ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่ นั้นในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงและสังคมไทยที่มีปัญหามากมายขนาดนี้มันต้องการคนมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วทั้ง3คนได้ตกลงกันไปแล้วว่า ยังไงก็ตามใครก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้1ใน3ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นเรียกร้องต้องการอย่างไรวันนี้คุณแพทองธารตอบโจทย์การเป็นคนสมัยใหม่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ได้แล้วคุณแพทองธารยังเป็นคนที่มีฐานความรับรู้และฐานความสนับสนุน ทั้งตัวเองเข้าใจในเรื่องนี้เรียนรู้จากไทยรักไทยมาตั้งแต่ต้นทั้งพี่น้องประชาชนซึ่งเคยเป็นฐานสนับสนุนเพื่อไทยไทยรักไทยมาตั้งแต่10สมัยก่อนเนี่ย19 ล้านเสียงเนี่ย เป็นคนที่ได้สัมผัสได้รับรู้กับคุณแพทองธารมาตลอดเพราะนั้นเมื่อคุณแพทองธารเข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจึงสามารถดึงเอาฐานสมาชิกฐานของบุคคลที่เคยสนับสนุนเพื่อไทยมา คุณเศรษฐามีศักยภาพในการประสบความสำเร็จในฐานะการบริหารองค์กรขนาดใหญ่ เป็นที่ประจักษ์รับรู้สามารถแก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเศรษฐามีคือทักษะความเข้าใจในคนเมืองทักษะความเข้าใจในการบริหารธุรกิจทักษะความเข้าใจในการที่จะบริหารปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถใช้ประสบการณ์ของตัวเองนี่สามารถแก้ไขปัญหาได้ที่มองออกนอกกรอบต่างๆได้ นะครับเพราะฉะนั้นในฐานะคนเมืองคนรุ่นใหม่ คนที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณเศรษฐามีความรู้ความเข้าใจเหล่านั้น ท่านชัยเกษมเป็นคนที่มีความรับรู้ความเข้าใจและการยอมรับจากหน่วยราชการคนในหมู่ราชการทั้งหลายเป็นข้าราชการระดับสูงเป็นอัยการสูงสุดมาก่อน เพราะฉะนั้นเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับในกระบวนการยุติธรรมว่าเป็นคนใจซื่อมือสะอาดและมีความสามารถในการจัดการในการแก้ไขความขัดแย้งต่างๆได้เพราะฉะนั้นบุคลากรของเราทั้ง3คนพรรคเพื่อไทยยังยืนยันว่าทั้ง3คนเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ ไม่ว่าคนไหนคนใดคนหนึ่งจะเป็นทั้ง3คนก็ยืนยันว่ายังจะอยู่ช่วยทำงานและเป็นทีมงานที่แข็งแกร่ง เราเสนอ3คนเพื่อให้ได้1ศักยภาพที่จะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเพื่อจะแก้ปัญหาสลับซับซ้อนของเพื่อไทยได้เพราะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ว่าแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเป็นเพียงหุ่นเชิดหรือเป็นนักแสดงเนี่ยผมว่าต้องกลับไปย้อนดู แคนดิเดตของตนเอง ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วหาจุดต่างๆเหล่านั้นค่อยมาดูว่าคนอื่นจะเป็นยังไงสิ่งที่จะวิพากษ์วิจารณ์ต้องเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยกว้างและก็ในมุมมองที่เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดไม่ใช่การคิดเอาเองแล้วก็บังวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ครับ
สถานการณ์อันไหนจะเป็นตัวชี้วัดได้คะว่าหลังวันที่ 14 ไปแล้วเนี่ยบุคลิกของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง 3 คนคนไหน พอที่จะเข้ามาบริหารประเทศในสถานการณ์
ก็อันที่หนึ่งก็คือต้องให้ทั้งสามท่านคุยร่วมกัน แล้วคิดว่าใครจะเหมาะกับสถานการณ์ปัญหาที่ขณะนั้นดำรงอยู่อย่างไร อันที่สองก็ต้องยอมรับว่าต้องอำนาจหน้าที่ในการจัดทำเรื่องนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคเพราะฉะนั้นกรรมการบริหารพรรคก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่า ในสถานการณ์อย่างเงี้ยและในทรัพยากรบุคคลที่เรามีอยู่ทั้งหมดเงี้ย ใครจะเป็นคนที่เป็นธงนำได้ทั้งหมด ซึ่งทั้งสามคน มีภาวะผู้นำ มีวุฒิภาวะทางการเมืองพอที่จะทำหน้าที่ต่างๆนี้ได้ทั้งหมดครับ
อีกคำถามหนึ่งแล้วกันค่ะ คือในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคืออย่างนักวิชาการหรือแม้แต่สำนักโพลหลายสำนักเนี่ยเขาก็วิเคราะห์แล้วก็ประเมินไปแล้วว่าสูตรของการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยในการที่จะเป็นรัฐบาลในการหลังเลือกตั้งวันที่ 14 เนี่ย แต่จะมีภูมิใจไทยร่วมอยู่ด้วยไหมคะ เพราะว่าระหว่างก่อน 10 วันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ ใส่เรา ยับเหมือนกันโดยเฉพาะนโย้บาย
ถาวันนี้เราได้ใกล้376เราก็ไม่เอาภูมิใจไทยมาร่วมอยู่แล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงทางการเมือง เราคงต้องมาดูจริงๆว่าเสียงเราจะได้ขนาดไหนประชาชนให้ความรับรู้ให้ความสนับสนุนใคร ถ้าประชาชนให้ความสนับสนุนพรรคภูมิใจเป็นอันดับหนึ่งก็เป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พูดได้ที่สุดก็คือว่า เรามุ่งสู่แลนด์สไลด์จริงๆวันนี้เราเสนอทุกอย่างเนี่ยเพื่อต้องการบอกประชาชนว่าถ้าเราได้เป็นรัฐบาล เป็นพรรคอันดับหนึ่งที่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ ทุกนโยบายที่เราพูดถึงเนี่ยแสดงกับพี่น้องประชาชนเนี่ยเราจะดำเนินการทันทีนะครับในจังหวันแรกที่เราเป็นรัฐบาลจะดำเนินการในทุกขั้นตอนและให้แต่ละกระทรวงทบวงกรมเริ่มดำเนินการเอานโยบายที่เราหาเสียงทั้งหมดแถลงต่อสภาในฐานะที่เป็นสัญญาประชาคมกับพี่น้องประชาชน
อีกสูตรหนึ่งอย่างเมื่อวานก้าวไกลเขาก็บอกไว้ว่า เขาคาดหวังว่าเขาจะได้160แล้วก็มารวมกับเพื่อไทยแต่รวมกันก็ได้เกิน300ถ้าเป็นสูตรนี้เนี่ยจำเป็นจะต้อง มีภูมิใจไทยอยู่ด้วยไหมคะ
คือยังไม่อยากคิดว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าวันนี้ แค่ฟังว่าแต่ละคนประเมินว่าตัวเองได้เท่าไหร่เนี่ยสสในสภาเกินพันแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าดูอยู่ที่ความเป็นจริงคำถามนี้ถ้าถามหลังจากผลเลือกตั้งออกมาเนี่ยจะตอบได้ง่ายกว่าและเป็นจริงมากกว่าไม่ใช่ถ้าหรือคิดหรืออะไรถ้าหรือคิดนี่มันเป็นการความอยาก จริงๆอาจจะไม่ได้อย่างนั้นก็ได้ฝันว่าเราตั้งใจว่าเราจะได้230 100 310อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ก็ได้ตั้งใจว่าจะได้150 160อาจจะเหลือ30 40ก็ได้มันอยู่ที่ความเป็นจริงกับการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน
อาจารย์ชูศักดิ์ศรีมีอะไรเสริมไหมคะ
ผมเพิ่มเติม ที่ท่านภูมิธรรมได้พูดไปเล็กน้อยนะครับ ความจริงการจะร่วมรัฐบาลกับใครหรือไม่เนี่ยเรายึดแนวมาตลอดว่า หนึ่งก็คือว่านโยบายที่นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยมันไปด้วยกันได้หรือไม่ ผมฟังคุณอนุทิน เคยแถลงทำนองว่า ถ้าใครไม่เอากัญชาพรบกัญชาเนี่ยร่วมกันไม่ได้ เพราะนั้นนี่เป็นตัวอย่างว่าสมมติเราไม่ต้องการกัญชาเสรีเราต้องการกัญชาทางการแพทย์เท่านั้น เพราะนั้นถ้าความคิดตรงนี้มันไม่ตรงกัน มันคนละฝั่งอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นเงื่อนไขในแง่ของการที่จะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล วันนี้เรามาแถลงชัดเจนว่าเราไม่เอานะให้กัญชา เพื่อบันเทิงเพื่อนู่นเพื่อนี่ มันก็ต้องไปคุยกันตอนนั้นนะ วันนี้จริงๆก็อยากจะมาขยายความนอกจากประเด็นที่ท่านเลขาท่านผู้นำพูดไปแล้วเนี่ย หัวข้อบอกว่าการเมืองไทย จะไม่เหมือน ปี 62 อยากจะย้ำตรงนี้ครับ เพื่อความกระจ่างต่อพี่น้องประชาชนท่านสื่อมวลชนทั้งหลาย ปี 62 เนี่ยเรามีบัตรใบเดียว ท่านทั้งหลายทราบไหมครับว่าคงจำได้ในครั้งนั้นเราได้คะแนนสูงสุด136 คะแนน136 สส เป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้ง แต่ว่า เราไม่ได้บัญชีรายชื่อเลยแม้แต่คนเดียว จำได้ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้ เปลี่ยนแปลง มีบัตร2ใบ บัตรระบบเขตบัตรบัญชีรายชื่อ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากปี 62 ชัดเจนที่สุดก็คือว่า เราได้บัญชีรายชื่อแน่ๆ แน่ๆในที่นี้ก็ขณะนี้ประเมินกันว่า ระหว่าง 40-50 ท่าน บัญชีรายชื่ออันนี้คือมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากปี 62 และจะส่งผลให้พรรคเพื่อไทยยังคงเป็นพรรคอันดับหนึ่งเหมือนเดิม ประการที่สองครับ ในครั้งนั้นแม้เราจะเป็นพรรคอันดับหนึ่ง แต่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล พรรคอันดับ2 3รวมหัวกันแล้วก็ไปจัดตั้งรัฐบาลโดยอาศัยเสียงสว250 คน มาช่วยโหวต จนทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ประสบการณ์จากการเลือกครั้งนั้นผมเชื่อว่าหัวหน้าพรรคการเมืองทั้งหลาย คงจะรู้ดีแก่ใจว่าผลจากการเลือกครั้งนั้น ทำให้ประเทศเป็นยังไงสวทั้งหลายคงจะตระหนักถึงขณะนี้ว่าผลจากการตัดสินใจ ในครั้งนั้น ทำให้ประเทศไทยตกต่ำลงอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไม่เหมือนเดิมต่อไปก็คือว่าพรรคอันดับหนึ่ง จะต้องเป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาล จะย้อนรอยไปเหมือนปี 62 ไม่ได้ ทั้งนี้โดยผลคะแนน ทั้งนี้โดยความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน แต่ที่สำคัญที่ผมอยากย้ำวันนี้และ จริงๆก็เป็นเรื่องเป็นคดีเป็นอะไรกันอยู่ในขณะนี้ก็คือว่า ปี 62 เนี่ยหัวหน้าพรรคหลายพรรค หัวหน้าพรรคหลายพรรค ได้แถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนชัดเจน ว่าถ้าตนเองมีสสเข้ามาในสภาท้ายสุดตนเองจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ท่านทั้งหลายทราบดีว่าใครแถลงมั่งเพราะว่าคลิปพวกนี้ออกไปเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ต้องให้จับตาว่า มันจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิม กล่าวคือเหมือนเดิมก็คือยืน ว่าหนุน คน คนหนึ่งที่เคยประกาศว่าไม่สนับสนุนขึ้นเป็นนายก แต่ถ้าไม่เหมือนเดิมก็คือว่าต้องยืนยันในคำแถลงต่อพี่น้องประชาชน ว่าตนเองจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคนี้และจะร่วมชิงชัยในแง่ของการต่อสู้เพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ที่ตั้งเนี่ยผมก็อยากจะขยายความ ว่ามันคงไม่เหมือนปี 62 และแนวโน้มมันก็คงจะไปในทิศทางที่ว่าพรรคอันดับหนึ่ง คงจะมีอำนาจมีสิทธิ์ขาดเต็มที่ที่จะจัดตั้งรัฐบาล และขณะเดียวกันพรรคอันดับหนึ่งในขณะนี้ชัดเจนที่สุด เราเชื่อว่าจะชนะการเลือกตั้งและเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ครับ
ค่ะ สื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ เพื่อให้การเมืองไทยนะคะ ไม่เหมือนกับปี 2562 ที่ผ่านมา ทางออกของประเทศไทยในวันนี้ จึง เลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ค่ะ และเปลี่ยนประเทศไทยทันทีค่ะ ค่ะ ฝาก ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ ร่วมการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้ว ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ